สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ Camtasia เรื่องเสียงนะครับ ก็การที่ คุณเคยดูพวกแบบ วิดีโอเกมที่มันแบบเวลาจบปุ๊บเสียงค่อยๆหายไปไหม คุณเคยไหม ตอนแรกที่ผมเริ่มใช้โปรแกรมเนี้ยผมใช้ไม่เป็นแล้วผมก็แบบ กดใช้แบบ speed ตรงเนี้ย แล้วก็แบบ <coughs> ค่อยๆลดเสียงแบบ อันนี้ปุ๊บเสียงเป็น 100% 80% อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ work ครับมันไม่ดีเลยแล้วผมก็ลองมากดมั่วตรงนี้ดูครับ fade out ครับปุ๊บนี่มันก็จะเสียงค่อยๆจางหายไปนะครับดูครับ
ไป ยาก่อน
เอากรรมนี่มันเสียงผมมันคงไม่ค่อยหายหรอก มันต้องเอาเสียงนี้ตรงนี้โอเค
เดี๋ยวเงินตก
อยากปั๊มปาล์มว่ะ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยเสียงของไอ้นี่หายไปแล้วครับ
เฟรม
กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวนะ นี่ครับอันนี้คือเพิ่มเสียงกับลดเสียง แต่จริงๆแล้วคุณจะมากดตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้อะไรวะ ไม่เคยใช้ ทำให้เสียงหายไปหมดเลยอะเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะมา บอกมันจะมี fade in ด้วยนะครับก็คือ เปิดคลิปมาปุ๊บค่อยๆเสียงค่อยๆมานะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกันเอ้ยแต่มันก็เลื่อนอย่างนี้ได้นะครับแบบ เนี่ยทำอย่างนี้ได้นะครับ รู้สึกว่าไอ้ fade out ผมยังไม่ได้สอนนะแต่มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ คุณเคยไอ้นี่ไหมครับแบบเสียงเพื่อนคุณเบาแบบ แล้วคุณอยากให้เสียงมัน balance กันอ่ะคุณก็ต้องมากดตรงนี้ครับ enable volume level เนี่ย มันก็จะมีให้ปรับแบบปรับเองอันนี้คือผมปรับไม่เป็นนะผมขอไม่สอนแล้วกันผมปรับไม่เป็นอันนี้คือแบบ ยังไงดีว่าแบบปรับให้มันเท่ากันแต่ว่าไม่เท่ากันมากอันนี้ก็แบบสูงขึ้นมาหน่อยอันนี้คือเท่ากันมากๆนะครับคือแบบ ดูครับ
ไม่บูทหมูนะ แล้วกูปิดตรงนี้ไว้ทำไมวะ
เนี่ยเสียงมันจะแปลกๆนะครับก็ผมไม่แนะนำให้ใช้นะปกติแต่ก่อนผมใช้โลนะเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ ก็ ถ้าบ้านใครเนี่ยเสียงรบกวนมันเยอะเนี่ย ผมไม่รู้นะ Mix Moto คืออะไร Mix to Mono คืออะไรไม่รู้นะ <coughs> อันนี้คือผมเป็นอะไรไม่รู้ปุ่มนี้ผมใช้ไม่ได้ครับ Auto Noise ไอ้สองปุ่มเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าบ้านใครแบบเสียงรบกวนเยอะนะครับคุณก็ต้องกดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยกดให้หมดนะครับมันจะลบเสียงรบกวนได้เยอะมากแต่เสียงวอลลุ่มของคุณอะ จาก 100% มันจะรู้สึกว่ามันจะเบาลงเนี่ยครับ
ไม่บูทหมูนะ
เนี่ยไม่บูตมูลนะครับก็พออันนี้ปุ๊บ
ไม่บูทหมูนะ
เนี่ยอันนี้มันดังกว่านะครับพอปรับตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยอันนี้ก็ ถ้าปรับน้อยเสียงที่รบกวนมันก็จะหายไปน้อย พวกเนี้ย แต่คุณปรับเยอะดูครับถ้าคุณปรับเยอะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ไม่บูทหมู
นั่นแหละครับ พูดหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่บูทมูลนะ หายไปเลยครับ เสียงรบกวนนี่ เยอะจริงๆ เสียงไอ้เฟรมด้วย เอ้ย ไม่ใช่ คลิปนี้ขอสอนอะไรอีกดีกว่า ขอสอนเป็น ตัวอักษรนะกัน ถ้าคุณแบบอยากจะแบบเขียนคำเตือนอะไรเงี้ย คุณก็ต้อง เอ้ย เดี๋ยว เนี่ยคุณจะเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะเป็นพวกลูกศรอะไรเงี้ย ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้เนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ ใช้พวกนี้นะครับ อันนี้คือแบบ มันจะตามแผ่นด้านหลังอะ ด้านหลังของเราอะ มันจะตามด้านหลังของเรา อันนี้ก็แบบ ค่อยๆตัวอักษรค่อยๆมานะครับ กับค่อยๆจางไป Hotspot Property Click to continue <coughs> โอ้ย อันนี้ผมไม่รู้นะมันคืออะไร ไม่เคยใช้ อันนี้ก็ปรับตามพวก Microsoft Word ต่างๆนะครับ พวกนี้ แบบ ตั้งค่าตัวอักษร เนี่ยพิมพ์ไปครับ มันจะเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับ เห็น นิดนึง เห็นนิดนึง นี่เห็นนิดนึง นี่ครับ เห็นแล้วครับ ทีนี้ แต่พวกนี้รู้สึกว่ามันจะปรับพวกแบบ Photoshop ไม่ได้นะครับ ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ก็ เนี่ยมันจะมีให้ปรับหลายอย่าง อันนี้คือ แบบสมมุติคุณจะทำให้ แบบที่อื่นมืดแบบ ที่อื่นมืดแล้วเบลอหน่อยนึงอะอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แบบ เบลอภาพด้านหลังอะไรเงี้ย แบบ สมมุติคุณเคยดูฉากแนะนำตัวละครของพวก แบบ ยังไงดีว่า ช่างมันนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาภาพ เกต เอา อันนี้ก็ได้ครับ ปก Channel <laughs> เอามาเอิด นี่ครับ สมมติว่า คุณเบอร์ เนี่ยครับ สมมุติว่าผมขยายแค่นี้ก็พอนะ สมมุติว่า โอ้ย ออกไป สมมติว่าคุณเบลอปุ๊บ นี่ แล้วถ้า เอ้ย เออว่า เรื่องไทม์ไลน์ผมไม่ได้สอนเรื่องนี้นี่ว่า ขอมาสอน part นี้ด้วยกัน คุณคงดูทุกคลิปไปแหละครับ เนี่ย สมมุติว่า อันนี้อยู่ด้านล่างสุดอะ ก็คือจะโดนบังที่สุด ถ้ามีพวกภาพจาก track 2 track 3 track 4เนี่ย มันก็จะบัง track 1 ถ้า track 3ขึ้นมา มันก็จะบัง track 2กับ track 1 ถ้า track 4ขึ้นมาก็จะบัง3 track 3 track นี้ครับ ตามลำดับไปครับ ก็คือไอ้เบอร์เนี่ย ไอ้เบอร์เสียง ไอ้รูปเบอร์ของผมมันอยู่ track 3ไง track 4มันขึ้นมาบัง ก็คือเนี่ย สวยไหมครับ ผมขอลบก่อนนะครับ Remove all empty tag ถ้าคุณอยากจะเพิ่มแท็กอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ แต่ปกติผมจะลากเข้ามาเลยนะ แล้วถ้าคุณต้องการที่จะลบ อันนี้คือลบแค่แท็กที่คุณเลือก อันนี้คือตั้งชื่อแท็กใหม่ แต่ผมปกติผมก็ตั้งชื่อ ปล่อยมันตั้งชื่อเองนะ อันนี้คือ ลบพวกแท็กทั้งหมดที่มันว่างอะที่มันเราไม่ได้ใช้อะก็ลบไปครับ ล็อก มองไม่เห็น ไม่รู้ครับ ช่างมันครับ ไม่เคยใช้ครับ ไม่เคยใช้คือไม่รู้อะไรเลยครับ วันนี้สอนอะไรอีกดีอ๋ออันนี้ ก็คือแบบ ตัดต่อเบื้องต้นนะครับ ที่แบบค่อยๆวะเข้ามา
ไม่บูทหมูนะ แล้วกูปิดตรงนี้ไว้ทำไมวะตอน
ดูนะครับ เดี๋ยวมันเยอะเกิน
ไม่บูทหมูนะ แล้วกูปิดตรงนี้ไว้ทำไมวะ ตอนนั้นกูก็ทุบ
อ๋อนี่ครับมาแล้วครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็มีหลายอย่างให้เลือกกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะเลยนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ผมขอเอาแบบเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะซูมเนี่ย ซูมตรงนี้ คุณก็ต้องเลื่อนตรงนี้ปึ๊บ นี่ แบบนี้ อยากจะซูมแบบค่อยๆให้มันเข้าไปซูมเรื่อยๆเดี๋ยว แบบนี้ด้วยกัน เดี๋ยวนะ ค่อยๆซูมเข้าไปครับ
บอกแล้วเนี่ย
ไอ้ปาล์มมันมาเล่นหรือเปล่า
นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับถ้าจะค่อยๆซูม แต่ถ้าคุณอยากให้มันแบบปึ๊บ มาถึงจุดนี้ปึ๊บ มันจะซูมเลยก็ดูนะครับ แบบนี้ครับ
ไอ้เอ้ยไอ้มัน
ก็ต้องเลื่อนให้มันแบบ แค่ เศษเสี้ยวของ1วิอ่ะ แค่เศษ1วิอ่ะ ก็ ซูมก็ขอแค่นี้แล้วกัน ซูมเรื่องซูมอ่ะ เสียงสอนแล้ว อันนี้คือมันจะเป็นพวกแบบ พวก หลายอย่างครับ ที่มันแจกมาให้ผมขอไม่สอนด้วยกัน ก็เวลาคุณจะเปิดคุณก็กดบวกตรงนี้ครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่เคยใช้ในคลิปใดๆของผมเลยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเรื่อง พวกนี้กันนะครับ แต่ตอนนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับกดไลค์และกดแชร์ แล้วก็ ถ้างงตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าอะไรกัน ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับ